รวบรปภ.โหดมือแทง 11 แผล วินจักรยานยนต์ชิงรถอ้างเครียดเบิกเงินบริษัทไม่ได้ ตำรวจแกะรอยจากวงจรปิดตามรวบรปภ.โหดฆ่าชิงทรัพย์หนุ่มขี่วินจักรยานยนต์ขณะตั้งวงก๊งเหล้ากับเพื่อนพร้อมของกลางรถที่ชิงมาติดต่อเพื่อนเตรียมขายต่ออ้างไม่มีเจตนาฆ่าแต่เครียดเบิกเงินบริษัทไม่ได้ 23 เม.ย. 2566 พลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค1พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและพันตำรวจเอกกิติศักดิ์ พงษ์ธนารักษ์ผู้กำกับการสภ.บางกรวยร่วมกันแถลงข่าวจับกุมตัวนายพรชัย สงวนนามสกุลอายุ 29 ปีพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภ.ผู้ต้องหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยจับกุมตัวได้บริเวณริมถนนสาธารณะในตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีระหว่างกำลังนั่งดื่มสุรากับเพื่อนพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ของกลางจอดอยู่และเตรียมขายต่อให้เพื่อนโดยวันที่ 22 เมษายน 2566 ตำรวจสภ.บางกรวยรับแจ้งมีผู้พบผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณริมกำแพงหลังหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีสภาพศพมีบาดแผลถูกของมีคมแทงที่บริเวณหน้าอกและลำตัวเป็นแผลฉกรรจ์จำนวนหลายแผลตรวจสอบแล้วพบเอกสารบัตรประจำตัวผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะชื่อนายเอกชัยทองเนนสวมใส่เสื้อวินจักรยานยนต์สีส้มเบอร์ 3 ขับวินอยู่บริเวณซอยสุขุมวิท 21 ลิฟวิ่งทาวน์เขตลุมพินีกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกรวยติดตามหาข่าวตำหนิรูปพรรณคนร้ายจากกล้องวงจรปิดและสอบสวนพยานจนทราบตัวว่าผู้ก่อเหตุคือนายพรชัยจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับจนติดตามจับกุมตัวได้ในที่สุดจากการสอบปากคำผู้ต้องหาซึ่งทำงานเป็นรปภ.ซึ่งปกติเข้าออกเวรจะมีหัวหน้าชุดรับส่งระหว่างที่ทำงานกับที่พักแต่ในวันที่เกิดเหตุไม่มีใครรับส่งและขอเบิกเงินจากบริษัทไม่ได้ประกอบกับผู้ต้องหาไม่มีเงินติดตัวจึงได้เหมารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตมาส่งยังที่พักซอยสวนผักด้วยความเครียดที่ตัวเองไม่มีเงินจึงตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวและชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีหลังจากแถลงการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนายพรชัยหรือโจผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดเกิดเหตุผู้ต้องหาสารภาพว่าไม่รู้จักกับผู้เสียชีวิตมาก่อนมาถึงที่เกิดเหตุได้ใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทงขณะผู้ตายเผลอสาเหตุที่ทำไปเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ